วัยส่งกันมานะครับ ช่อง T Sport Channel การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับอำนวยการผลิตนะครับ พี่เชาก็อยู่กันตรงนี้นะครับ เหมือนกิจกรรมเยาวชนนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับโควิดมานะครับ บรรดาโค้ชบรรดาอะคาเดมี่บรรดาศูนย์ฝึกก็ประกาศนะครับ ให้นักเตะได้หยุดอยู่กับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มปลดล็อกนะครับ อย่างเช่นสโมสรโรงแรมเมเปิลบางนานะครับ ก็พาเยาวชนกลับมาฝึกซ้อมเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่สนามกีฬาหนองจอกกรุงเทพมหานครครับมีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่โค้ชกล้าและคณะผู้สอนนะครับ แล้วก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับ ผู้ปกครองก็ตามมาให้กำลังใจนักเตะตัวน้อยๆข้างสนามฟุตบอลนะครับทำอาหารการกินกันยกใหญ่นะครับ ทั้งโขกส้มตำอาหารอีสานขนมจีน น้ำยารสเด็ดนะครับ ดูแลกันอย่างมีความสุข โค้ชกล้าและคณะผู้สอนนะครับ ก็ นำนักเตะนะครับทำการฝึกซ้อมวันหยุดวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะครับ หลังที่โควิดซาลงไปนะครับ วันนี้เป็นการซ้อมวันแรกนะครับ โค้ชก็พึงพอใจนะครับ โค้ชแต่ละคนนี่ก็อยู่แต่ละฐานการฝึกซ้อม ตั้งแต่บ่าย2โมงนะครับไปถึง5โมงเย็นนะครับ เรียกว่าซ้อมกันเต็มที่วันแรกนะครับคึกคักน่าดูเลยนะครับ เรามีเสียงสัมภาษณ์จากโค้ชด้วยนะครับ ในการซ้อมวันแรกครับ โค้ชครับเรียนถามว่าวันนี้เป็นไงบ้างครับในการซ้อมวันแรก
ก็ถือว่าวันนี้เราได้กลับมาจาก หลังจากโควิดที่แบบเล่นงานเราไปอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เลยได้กลับมาซ้อมมื้อแรกครับ ก็ขอบพระคุณทาง หนองสนามกีฬาของหนองจอกนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสนามให้พวกเราได้มีโอกาสได้มาซ้อมครับ ก็วันนี้ก็ สโมสรโปลิสลาดกระบังก็กลับมาซ้อมอีกครั้งหนึ่งครับกับน้องๆโรงแรมเมเปิลครับก็วันนี้ก็มายืดเส้นยืดสายกันผ่อนคลายกันอะไรนิดหน่อยครับ เพื่อแบบกลับมาครั้งแรกครับ
มากันเยอะไหมวันนี้
วันนี้ก็มากัน เด็กๆชุด 17 ปีที่แข่งขัน ONCB ครับก็ประมาณเกือบ30 คนครับ แล้วก็น้องๆ เด็กๆยุวชนของโรงแรมเมเปิลอีกประมาณเกือบ20 คนครับ ยอดรวมก็ประมาณ 50 กว่าคนครับวันนี้ครับ
ส่วนตัวเลยดีใจไหมครับ
อ๋อดีใจมากครับที่ได้กลับมาพื้นหญ้าสีเขียวอีกครั้งนึงครับ เพราะว่าเราห่างหายไปเกือบเดือนครับ ก็เลยคิดถึง ครับ ก็ฝาก ทุกๆคนแล้วก็การ์ดอย่าตกครับ ว่าก็ให้ช่วย รักษาสุขภาพรักษาความสะอาดของตัวเองครับ เพื่อ เราได้กลับมา ได้เล่นฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็เด็กๆก็เหมือนว่าสภาพร่างกายเหมือนว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับเหมือน เราเริ่มนับหนึ่งเริ่มกำลังไม่มีเลย ก็คือต้องมาเริ่มนับหนึ่งอัดตั้งแต่กำลังไป ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของโปรแกรมกำลังครับช่วงนี้ช่วงแรกเพื่อจะเข้าสู่ระบบการซ้อมแทคติกได้ ถ้าเราไม่มีกำลังแทคติกมันก็ทำไม่ได้ตามแทคติก ตอนนี้ก็จะเน้นเป็นทางวิ่งมากกว่าครับ
ดีใจไหมฮะการได้กลับมาซ้อมอีกครั้ง
ก็คิดถึงสนามบอลมากครับคิดถึงบรรยากาศมากครับ <laughs> หายไปประมาณเดือนกว่าครับคิดถึงเด็กๆคิดถึงบรรยากาศครับหายไปนาน
จะบอกถึงผู้ปกครองบอกน้องๆไงครับสำหรับวันนี้
ต้องดูแลผู้ปกครองฝากให้กลับไปดูแลเด็กๆครับวันเวลาพอช่วงนี้วันธรรมดาเรายังซ้อมไม่ได้โปรแกรมยังไม่ลงตัวครับก็อยากฝากผู้ปกครองบอกว่าให้ดูแลเด็กๆฝากให้ติวว่าควรไปวิ่งดูแลรักษาสภาพร่างกายเพื่อจะกลับมาซ้อม ร่างกายให้เต็มที่เหมือนเดิมแล้วก็พยายามดูแลอย่าให้ เป็นอะไรโควิดด้วยครับพยายามดูแลรักษาล้างมืออะไรเงี้ยครับ
ก็วันนี้น้องๆก็เพิ่งจะกลับมาทำการฝึกซ้อมกันน่าจะเป็นวันที่2
ครับ
ก็กำลังเรียกแรงกันอยู่ครับตอนนี้ก็อาจจะแบบ ช่วงท้ายก็อาจจะแบบเหนื่อยๆกันหน่อยประมาณนี้ครับ
ดีใจไหมครับการกลับมาซ้อมวันนี้
อ๋อดีใจครับเด็กๆเรียกร้องกันมากเลยครับว่าเมื่อไหร่จะซ้อมได้สักที แล้วก็ชอบกันด้วยครับสนามพื้นที่กว้างแบบนี้
ในช่วงโควิดที่ผ่านมาโค้ชทำอะไรอยู่ครับ
ผมก็ คิดวิธีฝึกสอนให้กับน้องๆครับวิธีการแบบเรียกแรงให้กลับมาเร็วแล้วก็ ระบบการเล่นแล้วก็การเข้าทำของน้องๆให้แบบกลับมาเข้าที่ให้เร็วที่สุดครับ
ในช่วงนี้จะบอกผู้ปกครองบอกน้องๆไงครับในการ รับมือกับโควิดครับผม
ต้องช่วยกันคอยเตือนระวังทุกอย่างครับการสัมผัสอะไรการสวมหน้ากากไปในที่ที่เสี่ยงอย่างเงี้ยครับผมต้องคอยเตือนตลอดเพราะว่ามันอันตรายมากเลยครับติดต่อไวมาก
ก็บรรยากาศก็ดีครับดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่า น้องๆมาซ้อมมันเยอะขึ้นเหมือนทุกคนแบบอยากกลับมาเล่นบอลนะฮะแล้วก็สภาพร่างกายน้องๆก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับวันแรกอาจจะยังมีแบบตะกุกตะกักบ้างนิดหน่อย ครับผม
ในช่วงโควิดที่มาเยือนเราโค้ชทำอะไรอย่างไงอยู่ที่ไหน
อ๋อผมก็ คอยแบบ สอนออนไลน์ให้น้องๆครับคอยแบบ ดูแลร่างกายสภาพร่างกายน้องๆตามโปรแกรมซูมครับคอยให้น้องๆทำตามตลอด
ส่วนตัวเราดีใจไหมครับได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ดีใจมากเลยครับฟุตบอลจะได้กลับมาสนุกเหมือนเดิมครับผม
สุดท้ายจะให้โค้ชฝากอะไรไปถึงผู้ปกครองและน้องๆครับในการรับมือโควิดครับช่วงนี้
ครับก็ช่วงนี้ก็ดูแลร่างกายกันดีนะครับช่วงนี้ก็ ถ้าสนามยังไม่เปิดก็คอยแบบจ็อกกิ้งอยู่บ้านหรือไม่ก็ทำอะไรก็ได้ที่บ้านให้แบบว่าร่างกายตัวเองมันไม่ drop ไปแล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ดูแลน้องๆด้วยครับสำหรับน้องที่ยังเล็กอยู่ครับผม
โค้ชทั้ง 4 คนนะครับก็ได้กล่าวนะครับอย่างมีความสุขนะครับในการซ้อมวันแรกนะครับหลังจากที่โควิดซาลงไปนะครับเราจะทิ้งท้ายด้วยเยาวชน 3 คนนะครับของโรงแรมเมเปิลบางนานะครับซึ่งก็มีความสุขในการซ้อมวันแรกและสนามหญ้าจริงด้วยนะครับลาไปก่อนครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้ คุณผู้ชมครับก็หลังจากที่ โควิดได้ซาลงไปนะครับน้องๆเด็กๆก็กลับมาซ้อมตามปกตินะครับซึ่งวันนี้นะครับทางด้าน สโมสรหนึ่งสโมสรนะครับที่พาน้องๆมารับบรรยากาศอากาศปลอดโปร่งนะครับโล่งสบายเลยโล่งสบายไหม
โล่งครับ
หลังจากก่อนหน้านั้นก็ซ้อมในสนามหญ้าเทียมใช่ไหมลูกมาหญ้าจริงนี่ทำให้เราสัมผัส หญ้าที่เป็นธรรมชาติวันนี้ต้อนรับนาโกะ ช่วงโควิดไปอยู่ไหนคุยด้วยหน่อย
ครับผมช่วงโควิดนี่ก็ ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างก็อยู่บ้าน ที่นี่จะมีซ้อมทุกวันก็ อาทิตย์หนึ่งมาซ้อม3 วัน 4 วันมาซ้อมเขาไม่ทางนี้มาซ้อมได้ออกกำลังกายได้
ช่วงโควิดนี่คือมีงานไหม
มีมั่งไม่มีมั่ง
ไม่มีมั่งมีมั่งไม่มีมั่งหมายว่าคือแทบจะไม่มีเลย
แทบจะไม่มีเลย วันหนึ่งก็อาทิตย์หนึ่งหยุด2 วันเอ้ยอาทิตย์หนึ่งมี2 วันนั้นหยุดยาว
หยุดยาวเลยนอนที่บ้าน
ขับรถ ขับวิน
<laughs> ขับวินด้วยเหรอโอ้นี่หลานๆลูกนี่ขับวินด้วยนะดูดิอาชีพมันไม่มีต้องมาขับวินแล้วอ่ะมาคุยกับนักฟุตบอลสโมสรอะไรลูก
โรงแรมเมเปิลครับ
นี่เมเปิลนี่สนับสนุนเหมือนเดิมนี่ชื่ออะไรครับ
โอ๊คครับ
โอ๊คไงลูกวันนี้พอโควิดมันจบลงไปเนี่ยเราได้มา เตะฟุตบอลสนุกสนานไหม
สนุกครับ
หญ้าเทียมกับหญ้าจริงชอบสนามไหน
ชอบ หญ้าจริงมากกว่าครับ
นี่ จะบอกคุณพ่อคุณแม่ไงให้สนับสนุนพวกเราต่อไปไหม บอกพ่อแม่หน่อย คุณพ่อครับ
พ่อครับ เชียร์ผมต่อไปเรื่อยๆนะครับ
เชียร์แล้วสโมสรในใจสโมสรอะไร
ลิเวอร์พูลครับ
นักเตะ
ทีโอโก้คันทาร่าครับ
โอ้โหเทียโก้คันทาร่านักโก้รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก <laughs> เอามาที่ฟิล์มหน่อยฟิล์ม
เป็นไง
ฟิล์มชื่ออะไรลูก
ครับ
ชื่อจริง
ชื่อเด็กชายนาวีทองแดงครับ
เรียนที่ไหนลูก
เรียนที่โรงเรียนธรรมวาทีครับ
นี่หญ้าเทียมหญ้าจริงชอบสนามหญ้าไหน
หญ้าจริงครับ
นี่วันนี้วิ่งเหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่ครับ
ในช่วงโควิดมาตอนนั้นเราไปทำอะไรหรืออยู่บ้านอย่างเดียว
ซ้อมซูมกับ สโมสรครับ
ซ้อมซูมหมายถึงว่าส่งออนไลน์เนี่ยลูก
ใช่ครับซ้อมออนไลน์เลยครับ
เหรอฮะ
ครับ
โอ้ซ้อมออนไลน์คือเปิดจอไว้
ใช่ครับ
แล้วส่งภาพนี้ไปให้ใคร
ให้โค้ชครับ
โค้ชเป็นคนตรวจใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
มาที่พระเอกลิเกตาหวานหน่อยนี่น้องอะไรชื่อน้องอะไรลูก
วินครับ
ไอช่วง ลอยกระทงนี่ไม่ใช่ ช่วงโควิดไปอยู่ไหนลูก
อยู่บ้านครับ
ทำอะไรบ้าง
บางวันทุกเช้ายกเว้นเสาร์อาทิตย์จะออกไปซ้อมบอลกับโค้ช
เป็นครับคุณพ่อคุณแม่ท่านได้พูดถึงผลงานของวินไงบ้าง
พูดว่าดีขึ้นครับ
ดีไหมลูก
ดีครับ
ดีนะ แล้ว สโมสรที่ชอบ
แมนยูครับ
แมนยู <laughs> นี่ไอ้นี่เขาลิเวอร์พูลนักเตะที่ชอบป่ะลูก
โรนัลโดครับ
โรนัลโดอ๋อโรนัลโดนะ จะบอกคุณพ่อคุณแม่ยังไงให้ช่วยเชียร์ไหม
ให้ช่วยเชียร์และสนับสนุน ทีมเราไปเรื่อยๆนะครับ
เอาคืนไมค์ไปกับพี่ ปู่โกะนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นน้องๆเยาวชนครับซึ่งก็หลังโควิดแล้วเขาก็ได้มาซ้อมนะครับวันนี้บรรยากาศการซ้อมเนี่ยสโมสร
สโมสร
โรงแรมเมเปิล
ต้องพูดดังๆสโมสรอะไร
โรงแรมเมเปิลครับ
นี่
หวังจะมีวันนี้ วันที่เรามีชัย ต้องใช้เวลายาวไกล ทุ่มเทแรงใจกว่าจะได้มา รางวัลแห่งศักดิ์ศรี รางวัลที่มีคุณค่า นักเตะเท่านั้นที่จะได้มาถ้าปรารถนาต้องทำประตูชัย ยิงยิง ยิง ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู กูกู กูเพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ